โอเคก็ผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมนะวันนี้เดี๋ยวเรามาชี้แจงกันดีกว่าผมนะอันนี้ผมอยู่ในช่วงโหลดเกมครับอันนี้เป็นเกมใหม่ที่ผมตอนนี้โหลดอยู่นะเนี่ยก็คือปล่อยโหลดไปอย่างเงี้ยแล้วผมก็ มาประกาศให้ทุกคนรู้ว่า ผมเลิกเล่น เกม Overlord แล้วนะผมนะ ถ้าถามว่าทำไมอ่ามันมันเป็นเพราะเกมนี้เหรอพี่เปล่าครับ เดี๋ยวผมบอกให้ฟังว่าเหตุผลที่ผมเลิกเล่นเกมของ อ่าอะไรวะ ถ้าท่านไออุนโกงของผมเนี่ยหรือว่าไอเกม Overlord เนี่ยเหตุผลเพราะอะไร อย่างแรกเลยครับผมหนึ่งเลยพื้นที่มันกินทรัพยากรพื้นที่ผมเยอะไปครับผม คือตอนที่ผมโหลดอ่ะมันอยู่ที่ห้ากิกทุกคน แต่พอโหลดจริงๆอ่ะมันอยู่ที่ประมาณเจ็ดกิกจนถึงแปดกิกครับทุกคนใช่ครับผมแล้วพอมันแดกพื้นที่เยอะมันไม่เท่าไหร่ทุกคนมันกินแบตผมด้วยทุกคนแบตผมไม่ขึ้นเลยครับผมนะจากตอนแรกที่มีอยู่ประมาณห้าสิบแล้วผมผมก็ชาร์จไว้แหละเล่นอยู่แบตผมไม่ได้เสื่อมนะบอกไปก่อนครับแบตผมไม่ได้เสื่อมนะแต่แบบ ไอ้เนี่ยคือกูชาร์จไว้มันก็ควรจะขึ้นใช่ป่ะแบบห้าห้าหนึ่งห้าสองอ่ะอาจจะช้าหน่อยก็เถอะอะไรอย่างงี้ แต่มันยิ่งลดครับทุกคนหลังจากที่ผมลบ Overlord ไปเนี่ยคือ มันหายเลยทุกคนคือตอนนี้แบตผมมันมันขึ้นปกติแล้วทุกคนผมต้องขออภัยขอโทษทุกคนจริงๆนะที่ผมไม่ได้เล่น Overlord ต่อนะผมนะอันนี้ผมพูดตรงๆเลยว่า Overlord เป็นเกมที่ผมชอบจริงๆนะผมนะพูดจริงๆจากใจเลยผมนะว่าผมชอบจริงๆนะผมนะ Overlord เนี่ยมันเป็นอนิเมะที่ผมเนี่ยดูตอนแรกนี่คือแบบติดใจเลยผมนะแบบท่านท่านแบบไออุนโกนะผมนะมีลูกน้องมีความแข็งแกร่ง คือถามว่ามัน โอ พี เกินไหม อ่าทุกคนเข้าใจไหมเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ อืม undead อะทุกคน แล้วก็อย่างหนึ่งเขาก็แบบเป็นหนึ่งใน Nazarick ที่แข็งแกร่งที่สุดด้วยนะผมหนึ่งในอ่าแม่ทัพแล้วกันใช้คำนี้ไม่ดิต้องเรียกว่าอะไรวะ ผู้นำแล้วกันเออใช้คำว่าผู้นำแล้วกันทุกคนหนึ่งในสิบสองหลักเออสิบสองสิบสองหลักกับทุกคนทุกคนก็ลองคิดดูดิว่ามันแข็งแกร่งขนาดไหนทุกคนนะแต่ นั่นแหละผม ผมก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงกับทุกคนนี้ผมรู้ว่าทุกคนกำลังผิดหวังในตัวผมที่ผมไม่ได้แบบ เล่นอ่า Overlord นะผมนะแต่ว่าผมก็จะลงเกมใหม่แทนนะผมนะแล้วก็เดี๋ยวลงเกมนี้ด้วยที่ผมให้ดูอยู่ตอนนี้ทุกคนนะ ซึ่งทำเป็นหน้าล็อบบี้ทุกคน ก็ เดี๋ยวเออแล้วก็อีกเรื่องนึงถ้าถ้าเพลงทุกคนได้ยินเนี่ยแสดงว่า มันมันไม่ได้ติดลิขสิทธิ์นะทุกคนแต่ถ้ามันเพลงหายไปเนี่ยทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะครับอ๋อแฟนผมทักมาไม่ต้องแปลกใจผมเพลงตัวเกมอาจจะติดลิขสิทธิ์แต่ผมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยแก้ทีหลังได้ ก็เรื่องที่ผมมาชี้แจงก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะทุกคนนะก็ขอขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาหลายวันพอสมควรนะผมเกือบจะอาทิตย์แล้วนิดเดียวเองครับผมแต่มันไม่ไหวจริงครับแบตผมลดเยอะมากมันไม่ขึ้นเลยทุกคนนะผมต้องขอโทษจริงๆเครื่องผมอาจจะกากเองก็ได้ใครจะไปรู้แต่ว่า ตั้งแต่ผมลบ Overlord ไปอ่ะมันหายจริงๆครับทุกคนโหแม่ง ไอ้เหี้ยแล้วเป็นเกมที่ผมรักแล้วผมยังเล่นไม่สุดอ่ะทุกคนโอ้โหเซบัสกูยังปั้นไม่สุดเลยเซบัสใส่ต่อยกูโอ้โห เสียดายเลยทุกคนนะ แต่ไม่เป็นไรทุกคนไว้ อ่าผมได้เครื่องใหม่แล้วกันอ่ะผมได้เครื่องใหม่แล้วก็ได้ที่ทำงานเดี๋ยวผมกลับมาเล่นอีกครั้งผมสัญญาทุกคนต่อให้เกมมันปิดไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปเซิร์ฟนอกก็ได้ทุกคนผมสัญญาเลยผม ผมต้องเอาให้ได้อีกอย่างหนึ่งไอ้เหี้ยกูเสียดายแบบน้องไอ้เนี่ยไอ้เหี้ยน้องน้อง mage แล้วกันใช้คำนี้ไอ้ตัวแวมไพร์ทุกคนโอ้กูยังไม่ได้เล่นเลยกูจะเติมอยู่แล้วไอ้เหี้ยก็คือวันนี้ผมกะจะเติมแล้วทุกคน แม่งแต่แบตมันไม่ขึ้นจริงๆอ่ะไอ้เหี้ยกูอยากจะร้องไห้นะทุกคนนะ โอ้ แต่ไม่เป็นไรผมก็ขอบคุณจริงอีกครั้งครับผมนะที่เอ่อบางคนที่เข้าใจผมแล้วบางคนอาจจะไม่เข้าใจผมว่าเออเลิกเล่นทำไมพี่อย่างคนอย่างนี้แต่แต่ว่าอย่างที่ผมบอกกับผมนะว่าแบตมันไม่ขึ้นแล้วผมเล่นไม่ได้ทุกคนแล้วก็ เอ่อ มันกินพื้นที่ผมด้วย ผมก็เลยแบบทำใจทุกคนไอ้เหี้ยกว่าจะทำใจผมรอบไปครึ่งชั่วโมงผมกำลังตัดสินใจอยู่ว่าไอ้เหี้ยกูจะลบดีไหมผมก็ทุกหาทุกวิถีทางในการทำให้แบตมันชาร์จขึ้นนะทุกคนมันไม่มีทุกคนหลังจากลบปุ๊บแบตขึ้นเลยทุกคนโอ้โหชัดเจนเลยมึงไม่ตัวแดกแบตนี่หว่าไอ้เหี้ยโอ้แต่ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวไว้ พบหน้าครับผมไม่ใช่พบหน้าเลย <laughs> ไว้รอบหน้าแล้วกันทุกคน ไม่ว่าจะเป็นกี่ปีสิบปีถ้ามันไม่ปิดอะนะผมจะกลับมาเล่นอีกครั้งครับผมผมสัญญาครับถึงผมจะเลิกเล่นไปก็จริงแต่ผมจะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งในสักวันนะผมทุกคนก็รอผมก่อนนะทุกคนนะส่วน YouTube เนี่ยผมทำยาวแน่นอนครับผมเพราะฉะนั้นเกมใหม่ๆอะไรเนี่ยมาลงแน่นอนครับผมนะแต่ว่าเป็นเกมที่ผมชอบนะส่วนเกมที่ผมแบบไม่ชอบผมก็อาจจะปล่อยนะผมนะโอเค ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับฟังแล้วก็เข้าใจผมแล้วกันนะผมนะโอเคใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ครับผมอย่างที่ผมพูดอยู่ประจำผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งข้างๆบนหน้าจอให้เป็นรูปสีดำด้วยนะครับคุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวที่ผมลงคลิปอย่างแน่นอนครับผมโอเค แล้วเราก็ไปเจอในคลิปหน้าครับผมนะคลิปนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งครับผมที่ บางคนเข้าใจผมแล้วบางคนอาจจะไม่เข้าใจไม่เป็นไรครับผมนะผมเข้าใจทุกคนผมรับคำติชมแน่นอนครับผมนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน เกมใหม่กันเลยนะผมนะโหแม่ง Overlord กู จะร้องไห้งั้นผมไปแล้วทุกคนบ๊ายบายครับผม